สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ
ความคืบหน้าโหรฟองสนานเตือนคนไทยจะเกิดเหตุการณ์ครั้งใหญ่กลายเป็นข่าวดังทั่วโลก หลายคนคงรู้จักกันดีอยู่แล้วสำหรับโหรฟองสนาน ได้ทำนายถึงเหตุการณ์ใหญ่ที่อาจจะเกิดขึ้น โดยระบุว่าเป็นอุบัติภัยครั้งใหญ่และเป็นข่าวที่ดังระดับโลกซึ่งปีนี้จะมีเหตุการณ์ใหญ่เกิดขึ้น4ครั้ง โดยครั้งแรกนั้นได้เกิดขึ้นไปแล้วคือแผ่นดินไหวที่เมียนมาจนสั่นสะเทือนมาถึงไทยทำให้เกิดเหตุตึกถล่มคือตึกสตง.ถล่ม สำหรับอุบัติภัยรอบที่2นี้ให้จับตาดูจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมถึงปลายเดือนสิงหาคมคือตั้งแต่ 29 กรกฎาคมถึง 23 สิงหาคมโดยอาจจะบวกลบไปประมาณ 7 วันลักษณะของเหตุการณ์จะเป็นอุบัติเหตุใหญ่วินาศสันตโรสามารถเกิดขึ้นได้ทุกทางไม่ว่าจะเป็นทางดินน้ำลมอากาศแก๊สไฟหรือควัน หรือระเบิดโดยมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นใกล้หรือในน้ำ แต่ก็มีเกณฑ์ในเรื่องของไฟและความร้อนที่เด่นชัดกัน จึงอาจจะเป็นไฟที่อยู่ใกล้น้ำมีโอกาสที่จะเกิดกับคนหรือของรักของเมืองซึ่งจะนำมาซึ่งความสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินจำนวนมาก และจะสร้างความโศกเศร้าเสียใจไปทั่วเมือง ด้วยคำทำนายนี้คำนวณจากหลักประการทางโหราศาสตร์ การโคจรของดาวมฤตยูและการผสมโรงของดาวเสาร์กับดาวอังคารซึ่งทางโหรแล้วหมายถึงการเกิดเหตุร้ายอย่างไรก็ตามโหรฟองสนานหวังว่าคำทำนายนี้จะผิดพลาดและคลาดเคลื่อน เพื่อไม่ให้เหตุร้ายแรงเกิดขึ้นในประเทศไทยและไม่ให้เป็นข่าวสะเทือนใจไปทั่วโลก
หมอปลายออกมาเตือนภัยพิบัติทางน้ำจับตาช่วงครึ่งปีหลัง 2568 น่ากลัว เตือน มหึมา มหาวารี ล่าสุดหมอปลายพรายกระซิบได้ออกมาเตือนถึงเรื่องของภัยพิบัติในด้านต่างๆของบ้านเมืองและภาพโดยรวมของโลก โดยเฉพาะเรื่องของภัยธรรมชาติ ซึ่งหมอปลายได้ให้สัมภาษณ์ไว้ทางข่าวสดพูดถึงเรื่องราวต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในรอบครึ่งปีหลัง 2568 นี้ โดยเฉพาะเรื่องของน้ำที่น่ากลัวที่สุด ในช่วงหนึ่งหมอปลายได้ทำนายสถานการณ์น้ำท่วมและภัยทางทะเลไว้ ด้วยอาจจะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม 2568 ดังนี้ เดือนมิถุนายนจะเห็นน้ำท่วมขัง โดยเฉพาะในพื้นที่อุตสาหกรรม น้ำอาจจะสูงถึงเข่า ทำให้รถใช้การไม่ได้ ด้วยเหตุการณ์น้ำท่วมไม่ได้เกิดทั่วกรุงเทพ แต่จะเกิดน้ำท่วมในจังหวัดที่ใกล้กับทะเล อาจเกิดจากน้ำทะเลหนุนสูง และการระบายน้ำไม่ทัน ช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมจะเกิดคลื่นทะเลที่รุนแรง ไม่ชัดเจนหรือไม่อยากจะพูดว่าเป็นสึนามิหรือไม่ ผู้ที่เดินทางทางเรือจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เช่น สวมชูชีพ และตรวจสอบสภาพเรือให้พร้อมอยู่เสมอ คนที่อยู่ใกล้ชายฝั่งต้องระวังเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกี่ยวกับน้ำและทะเล รอยแยกหรือภูเขาไฟใต้ทะเล อาจจะมีการปะทุในช่วงเดือนมิถุนายน กรกฎาคม สิงหาคม ซึ่งเกิดจากแรงดันอากาศใต้น้ำที่ปูดขึ้นมา และเทไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งของมหาสมุทร โดยสถานการณ์นี้ไม่ได้เรียกว่าสึนามิสำหรับประเทศไทย หรือหมอปลายหลีกเลี่ยงที่จะพูดว่าเป็นสึนามิ ขณะนี้ญี่ปุ่นกำลังเฝ้าระวังภัยธรรมชาติใต้ทะเล อาจจะเกี่ยวกับรอยแยกนันไก รวมถึงการพูดถึงรอยเลื่อนใต้ทะเลใกล้ประเทศไทย ภายใต้น้ำเป็นอะไรที่น่ากลัวเพราะไม่สามารถมองเห็นและคาดการณ์ได้อย่างชัดเจน ซินแสเข่งทักแรงปี 2568 ประเทศไทยจะเสียแผ่นดิน ข่าวใหญ่โตร้อนแรงเกิดขึ้นมากมาย คนดังหลายคนถูกแฉ นักการเมืองหลายคนถูกโยงความไม่โปร่งใส รายการคนดังนั่งเคลียร์ทางช่อง 8 ได้เชิญซินแสเข่ง อาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่อง มาร่วมวิเคราะห์โงเ่เฮงคนดัง พร้อมทำนายดวงเมืองประเทศไทยในช่วงปี 2568 เศรษฐกิจต่างๆจะดีขึ้นหรือไม่ แต่ทำเอาแฟนๆเกือบช็อกเมื่อซินแสเข่งทักแรงปี 2568 ประเทศไทยมีดวงเมืองเสียแผ่นดิน จะเป็นอย่างไรกันต่อถ้าเศรษฐกิจเป็นลบ ค้าขายส่งออกไม่ดี ในบ้านก็แย่ จะกินอะไรกันล่ะ ซินแสเข่งพูดว่า ผมพูดแล้วนะครับว่าปี 2568 เป็นปีที่ 4 ถ้าผ่านปีที่ 4 ได้ ปี 2569 การเงินเศรษฐกิจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่าง จะต้องฟันฝ่าอุปสรรคในปี 2568 นี้ ให้ผ่านพ้นไปก่อน เวลานี้ประชาชนทุกคนยังไม่รู้เลยว่าในปี 2568 รัฐบาลจะไปในทิศทางไหน สถานการณ์จะเสียแผ่นดินไหม มีอยู่แล้ว รออยู่ จะมีปัญหาหรือเปล่า แต่ถ้าตามดวงแล้ว เสียแผ่นดินแน่นอน แต่อยู่ที่หน่วยราชการของไทยว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์นั้นให้อยู่รอดหรือไม่ ที่ผ่านมาเราคงทราบอยู่แล้วว่าบิ๊กอ้วนมีการสั่งห้ามไม่ให้มีเรือออกไปตะเวนแถวเกาะกูด ไม่ให้เรือรบออกไปตะเวนแถวเกาะกูด แต่หน่วยทหารเรือนั้นยังคงไปออกตะเวน ก็ถือว่าเป็นการขัดคำสั่ง เพราะฉะนั้นยังไม่รู้เลยว่าสถานการณ์จะไปในทิศทางไหน ความคืบหน้าคำสาปของพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์กัมพูชามายาวนาน ว่ากันว่าคำสาปนี้เป็นผลมาจากกบฏที่นำโดยทาสชาวเขมร ชื่อตระซอกประเอม ซึ่งลอบสังหารพระเจ้าชัยวรมันที่9กษัตริย์ที่ปกครองในขณะนั้น คำสาปมีดังนี้ 1. ผู้ที่ทรยศต่อพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งและลูกหลานของเขาจะถูกทำลายล้างอย่างสิ้นเชิง ซึ่งก็เป็นจริง ด้วยสยามจากอาณาจักรอยุธยา 2. ผู้ที่ทรยศต่อพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งและลูกหลานของเขาจะตกอยู่ภายใต้การปกครองของผู้อื่น ซึ่งก็จริง ภายใต้อาณานิคมสยาม 3. ผู้ที่ทรยศต่อพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งและลูกหลานของเขา จะมีส่วนร่วมในการฆ่าพี่น้อง ซึ่งก็จริงคือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เขมรแดง 4. ผู้ที่ทรยศต่อพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งและลูกหลานของเขานั้น จะต้องตกเป็นทาสของชาติอื่นตลอดไป ซึ่งอดีตก็เคยเป็นทาสของเวียดนาม สยาม ฝรั่งเศส และปัจจุบันนั้นทาสวัฒนธรรมไทยและแรงงานไทย 5. ผู้ที่ทรยศต่อพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งและลูกหลานของเขา จะเผชิญกับภัยพิบัติและความโกลาหล ซึ่งก็จริงเขมรแดง จีนแย่งที่ดิน ภัยธรรมชาติ 6. ผู้ที่ทรยศต่อพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งและลูกหลานของเขาจะไม่สามารถเอาชนะลูกหลานของเขาได้ ซึ่งก็จริงแพ้ไทยในทุกด้าน 7. ผู้ทรยศต่อพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งและลูกหลานของเขาจะถูกทิ้งไว้เบื้องหลังและไม่สามารถก้าวหน้าต่อไปได้ ซึ่งก็จริงติดอยู่ในกำแพงอังกอร์สมองไม่พร้อมพัฒนาตามโลกาวิวัฒน์